ผมสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ ทุกท่านที่เคารพ แฟนๆชาว YouTube ทั้งหลายทุกคนนะครับอยู่ไกลอยู่ไกล กับสวัสดีช่วงเช้าๆครับ สำหรับเช้านี้ ช่อง ทาง ด้านคนรักเกษตรสวนภิรมย์ไพร ขอนำพาพี่น้อง รับชม ส่วนทางในนะครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้อง รับชม ทางใน สวนนะครับ จะเป็นการคัดลอกหรือจกสระ ขุดคลองนะครับ เป็น หนองสระ ระหว่าง ช่องกลางนะครับ เฮาก็หลังคูเฮาปลูกพืชไม้พันธุ์ไม้ครับผสมผสาน ส่วนที่ผมถ่ายทำนำเสนอให้ เพื่อนๆรับชม ทุกมื้อทุกวัน ก่อนหน้านี้ก็เป็น การปลูกพืชผักนะครับ เป็นอาชีพเสริม แต่ส่วนทางใน ก็สิเป็น พืชไม้ผสมผสานนะครับ สิมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาได้นำมาปลูก นะครับ เป็นต้นมะพร้าวเป็น เงาะทุเรียนดินกีนะครับชมพู่ มะกว่านะครับมะเข่งเฮาก็ปลูกลงไปครับ ผักบวกผักหวาน กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนะครับ กล้วยพื้นบ้าน พาพี่พาน้อง เบิ่งตัวอย่างนะครับ เบิ่ง ในหัวในสวนคือเฮาเฮ็ด เป็น ล็อกนะครับ การวาง ช่องกลาง ขุดคลอง ลอกหนองนะครับ เพื่อเป็นการจัดเก็บน้ำนะครับ ทางหลังคูเฮากะ ให้เป็น ปลูก พืชไม้พันธุ์ไม้นะครับ ผสมผสาน ต้นไม้ต้นพร้าวกับ ประมาณ 2-3 ปีกว่าๆครับ นี่แหละครับพี่น้องประโยชน์ ของพืชไม้ผสมผสาน ต่อไปมือข้างหน้า เวลาเขาให้หมากให้ผลเขาก็สิบ่ให้พร้อมกันทีเดียวนะครับ คือเปรียบเทียบกับปลูกพืชไม้เชิงเดียว เป็นการ ได้ผลผลิต ปีละเทื่อนะครับ มิฉะนั้นแล้ว คือคำว่าผสมผสานนี่คือเป็นประโยชน์มาก ล้นนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวหรือได้ผลผลิตได้มากได้ผล ก็สิได้ต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆผมสิปลูกลงไปทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถ เฮามองโดยตาเปล่าหรือว่าให้ ได้ ผลผลิตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เมื่อถึงเวลา เขาก็สิให้ หมากให้ผลเฮา ช่วงคนละช่วงนะครับ แต่เฮาก็สิได้กินได้ใช้นะครับได้กินได้ บริโภค ได้กินพืชใหม่ ผลไม้รากไม้ทุกอย่างสำหรับผักหวานเฮาก็ได้กินแล้วพี่น้อง สำหรับเพื่อนๆ ผักหวาน อยากให้ป่งยอดใหม่เฮาก็หูดใบออกครับพี่น้องเฮาหูดใบแก่ๆออกเขาก็สิป่งยอดใหม่ขึ้นมา เพื่อได้เก็บแกงเก็บกินนะครับ นี่แหละครับคือสภาพดิน ทางสวนของผมเป็นดินทรายแดงคือผมบอกไปก่อนหน้านี้ เป็นพื้นดิน สภาพดินที่เสื่อมโทรมนะครับที่ขาดสารอาหารผมก็ได้ปรับปรุง นาดิน นะครับเพื่อนๆ ปรับปรุงนาดิน โดยการเอาฝุ่นมาใส่นะครับฝุ่น มาบำรุงนาดินผิวดินนะครับ สำหรับภาพรวม เชิญชวนนะครับเขามาเยี่ยมชม อนาคต ลูกอนาคตหลานอนาคตของ คนรุ่นใหม่ ต่อไปมือข้างหน้านะครับเฮาเฮ็ดกะ บ่ได้คาดหวังอิหยังมากมายครับขอให้ เป็นมุมมองแล้วก็เป็นแหล่ง ได้อยู่ได้กินเป็นแหล่งอาหารของเฮานะครับ ก็ขอทุกคนทุกท่าน ก็เข้ามาเยี่ยมชม เป็น แนวทางนะครับผมเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดวิชาการอิหยังมากมายครับเฮ็ดง่ายๆ การปลูกการ ฝังเฮาก็ ความชอบนะครับความชอบของเฮา ขอพี่น้องเบิ่งภาพรวมนะครับช่วงนี้หน้าแล้ง ฤดูกาล หน้าแล้ง พืชไม้พันธุ์ไม้สิ่งของน้ำหอมสวนเฮาก็ประคับประคอง ดูแลรักษาไป ซ้ำ ฝนมานะครับฤดูกาลหน้าแล้ง ก็ ความแห้งแล้งกันดาร สำหรับการให้น้ำให้น้อง ก็ บ่เต็มที่นะครับบ่คือหน้าฝนเฮาก็ พาพี่พาน้องเยี่ยมชมก็ถือว่าถ่ายตัดทำตั้งแต่ เบิ่งแต่พืชผักนะครับก็ย่านพี่น้องเบื่อหน่าย พาพี่พาน้อง เยี่ยมชม สำหรับ มะพร้าว ทุเรียน เงาะลำไยลิ้นจี่นะครับ เฮาก็ปลูกไว้ ซับแซมแจมกันไปผสมผสานคำว่าผสมผสาน บางท่านก็สิบ่เข้าใจคำว่าปลูกพืชผสมผสานแม่นหยังว่าซั่น คำว่าปลูกพืชผสมผสานก็ปลูกทุกอย่างนะครับทุกพืชไม้พันธุ์ไม้ เฮามีหยังแหน่เฮาก็เอามาปลูกแจมกันไป ก็เลยคือเป็น ปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนต้องทำความเข้าใจครับ การปลูกพืชไม้พันธุ์ไม้ เฮาสิปลูกเชิงเดียว การตลาด เวลามันหลายผลผลิตออก นะครับก็เป็นการ ขายเป็นการจำหน่าย แบบ พ่อค้าแม่ค้าเขากดราคานะครับ ก็ได้กินอย่างเดียว มิฉะนั้นแล้วเราต้องปลูกพืชไม้พันธุ์ไม้ เวลาเราปลูกเราก็ต้องปลูกให้เป็น รายหลากนะครับคือบ่แตกต่างกับปลูกพืชผัก นะครับพี่น้องเราก็ พิจารณาเอาครับ ตามความมัก ก็บ่แตกก็บ่คือกันนะครับบางคนก็มัก เชิงเดียว เชิงเดียวเวลาขายก็ได้หลายว่าซั่น ผมศึกษาเบิ่งลึกๆแล้ว การปลูกพืชไม้เชิงเดียว มันเป็นช่องทางที่ ตันนะครับเวลาขาย นำสินค้าออกขาย จะเป็น หมักทันหรือหมักม่วง คือคำว่าปลูกพืชไม้เชิงเดียวคืออะไร ก็คือท่านปลูกสมมติว่าปลูกบักม่วงก็คือปลูกม่วง9 ไร่ 10 ไร่แหละครับ4 ไร่ 5 ไร่ก็คือปลูกบักทันจังซี่นะครับเขาเอิ้น ปลูกพืชไม้เชิงเดียว นะครับเวลาค้าขาย ก็เป็นการยุ่งยากนะครับ เพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าคนกลางเขาก็กดราคาเขาได้ นี่แหละครับพี่น้อง ฝากถึงเป็นข้อคิดทุกคนทุกท่าน น้องๆที่อยากเฮ็ดเกษตร นะครับอยากเฮ็ดเกษตรเขาต้องปลูกให้มีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อ มีพี่มีน้องมีคนเข้ามาศึกษาหาข้อคิดหาความรู้หาประสบการณ์ นะครับ มาศึกษาดูงานน้องๆทุกคน คณะ การทัศนจรเขามาเยี่ยมชมเขาก็สามารถแนะนำบอกต่อ การปลูกการฝังการให้ นะครับ การแบ่งปัน ก็เป็นสิ่งที่ ดีครับการแบ่งปัน ให้ความรู้แก่ น้องๆหรือผู้บ่ฮู้นะครับ เฮาก็แบ่งปันแบบชั้นพี่น้องมีอันใด พอให้กันเฮาก็ให้ไปนะครับ นี่คือช่องทางการสร้าง การเฮ็ด นะครับเฮ็ดให้เป็น สิ่งที่ มีหลายหลากนะครับ มากอย่าง ฝากทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมหาแนวทางหาประสบการณ์ เมื่อนิมิตหมายที่ดี ของคนอีสาน หรือเกษตร พื้นบ้านเกษตรแบบ พัฒนาเฮาก็ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับปลูกไว้ครับพี่น้อง เฮาก็ปลูกถิ่มไว้เฮาก็ดูแลเขาไป อีกบ่โดนนานช้าการเวลาเขาก็สิ ให้ผลผลิต ให้เฮาได้อยู่ได้กินแหละครับหรือกินได้ใส่เฮาก็ได้ขายจำหน่ายแบ่งปัน นี่แหละครับคือแหล่งอาหารของเฮา แหล่งอาหารของเฮาที่สมบูรณ์ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับพี่น้อง เฮาก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลา นะครับคือผมสิปล่อยเขาเป็นธรรมชาติครับปูปลาปูหอยปูซิว ผมสิปล่อยเขาเป็นธรรมชาติ บ่ได้เลี้ยงใส่บ่อ บ่ได้ยุ่งยากกับหัวอาหารครับ การใส่ต้นทุนนะครับเราต้องมีการลดต้นทุนครับพี่น้องเพื่อนๆเศษหญ้าเราก็ทิ้งลงจะเป็นหญ้านี่เปียจะเป็น หญ้าอะไรเขาก็กินครับ พวกปูปลาปลากินพืช พวกเศษวัชพืชทั้งหลาย ก็ ให้เป็นอาหารปลาได้นะครับสำหรับทุกคน สำหรับดินกี้นี่ก็ ออกมากออกผลไปแล้วรอบนึงพี่น้อง ก็ขอให้ รับชมเป็นแนวทางนะครับ ผลผลิต ก็ได้ตลอด เขาก็ที่เปลี่ยนไป ตาม พืชผักพืชใหม่ ช่วงฤดูกาลนะครับฝรั่งกิมจู นะครับฝรั่งกิมจูนี่ได้ตลอดครับ ฝรั่งกิมจูออกหมากได้ผลผลิต ตลอดปีนะครับก็อยู่กับการดูแลรักษา เวลาเฮา จำเป็นมา เฮาก็มี แนวกินแนวใส่แนวจับแนวใจแนวขาแนวขาย ในน้ำในหนองเฮาก็มีปลามีหอย มีกุ้งมีซิวขายได้ จำหน่ายดีนะครับ ส่งต่อให้พี่น้องในชุมชน มื้อนี้ผมบ่เว้าหลายอย่าห่างนะครับก็ขอ นำภาพรวมให้พี่น้องเบิ่งทางโซนทางในนะครับ ฝากทุกคนทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมเป็นกำลังแรงใจให้ช่องทาง คนรักเกษตร ได้นำเสนอ สิ่งดีๆมีประโยชน์ให้แก่พี่น้องรับชมต่อไป สำหรับเช้านี้ก็ สวัสดีและขอบคุณครับ